ในวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพักผ่อน เราก็คงจะคิดถึงสถานที่ไม่ใกล้ไม่ไกล จะเป็นที่ไหนได้ล่ะ ก็จังหวัดที่ใกล้กรุงเทพที่สุด นั่นก็คือ จังหวัดชลบุรีนั่นเอง และแล้วเราก็ปุ๊บปั๊บทัวร์กันมาที่ หาดบางเสร่นะสิ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไหนคะ
นี่หอยเต็มเลย
หอยอะไร
หอยครับ หอยเจดีครับ
วันนี้น้ำลง
ไม่ใช่วันนี้ครับ ช่วงนี้น้ำลงครับ
วันนี้น้ำลง
คุณนายแต่งตัวมาเต็มมากเลยนะครับ ฮะไม่อย่ามาคุณนายคนขับรถนะครับ
เอ้า ของอย่างนี้จะไปยอมได้ยังไงล่ะจ๊ะ
มาดูคนขับรถ
ฮะไม่ค่อยให้คนขับรถอย่างเดียวเลยนะ
ดูคนขับรถ
โอ้ครับ
จับปูให้ดูทุกคน นี่ไง
ปูอะไรครับ
ปูอะไรก็ไม่รู้
นี่ปูอะไรครับ กำลังคิดว่าอยากจะเปลี่ยนกระดองอยู่เนี่ยท่าทางเนี่ย
การที่เราพาตัวเองออกมา เดินเหยียบบนเม็ดทราย เดินลุยน้ำทะเล แล้วก็ปล่อยให้ลมเย็นๆมากระทบที่หน้าเบาๆ ก็ทำให้เรา รู้สึกดีได้เช่นเดียวกันนะคะ
ว่าทำอะไร หอยหรือปู ปูเสฉวน
หอย
ปูเสฉวน
เนี่ยหอย
เออ
เอาไปผัด และแล้วก็ถึงเวลาที่เรานั้นจะไปชิมหมึกซาซิมิ ซึ่งมาจากเรือเลยเห็นไหมเรือกำลังแล่นเข้ามา เราก็จะขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะ ตอนที่กำลังทำปลาหมึกนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปชิมกันให้ดูอีกทีนึง ซึ่งจริงๆอ่ะ เราก็กล้าๆกลัวๆนะ เอาจริงๆ ถึงรถถึงนี่เป็นไงอุปกรณ์มาพร้อมนี่จ้า นี่นะจ๊ะ
ขอดูหน้าตาหน่อย
เพราะว่าเป็นกลุ่มประมงเรือเล็กนะคะ
โอเค
ทีนี้ มาลองชิม
จะดูซิว่ากินเป็นไหม
หนึ่ง สอง สาม
เนยดูป้านะ ป้าแอบมากิน
ดี น้ำจิ้มก็ดี ปลาหมึกนี่สุดยอด
เอาหนวดเธอลองกินหนวดมัน
แซ่บเวอร์หวานกรุบกรับ และแล้วก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ เราก็ลัดเลาะนะคะ กลับทางบางแสนนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง นะคะ คนก็ยังเยอะอยู่เลยนะ ก็วันนี้กลับบ้านกันก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า